ยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้รับการสถาปนาเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ ตามพระราชบัญญัติจัดตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีสถานภาพเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐที่ไม่ใช่ส่วนราชการ มีการดำเนินการด้านต่างๆ และพัฒนามาเป็นลำดับ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ตั้งอยู่บริเวณเชิงดอยแง่ม ถนนพหลโยธิน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย
สามวิชาใช่ไหมครับก็สมัครสามวิชาได้สามร้อยบาท อ่าถ้าเป็นสายวิทย์ฟิสิกส์เคมีชีวะ ภาษาอังกฤษสังคมสมมติอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าเด็กเขาจะสมัครอะไรส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่าเด็กเขาน่าจะสมัครกันประมาณสักเจ็ดวิชา คล้ายๆเดิมแต่ตอนนี้เก้าวิชาเนี่ยมันเพิ่มวิชาทางด้าน คณิตศาสตร์สายศิลป์ใช่ไหมครับคณิตศาสตร์ของกลุ่มสังคมแล้วก็วิทยาศาสตร์ทั่วไป นะที่มันเพิ่มมาอีกสองวิชาใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูว่ามีเกณฑ์อะไรซึ่งตรงนี้เด็กเขาจะต้องไปไปหาข้อมูลว่าจะสมัครอะไรบ้างถ้าสมัครเก้าวิชาเลยสอบทุกวิชาเลยซึ่งจริงก็เวลาสอบจะชนกันนะครับก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเด็กก็จะต้องดูเวลาเอาเองว่าเขาจะสอบวิชาอะไรเพราะฉะนั้นตอนนี้สมาคมอธิการบดีแห่งประเทศไทยสนับสนุนให้ทุกสถาบันนะครับในการรับตรงใช้ข้อสอบจากเก้าวิชาสามัญยกเว้นข้อสอบโควต้า เพราะฉะนั้นข้อสอบโควต้าของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจะสอบสองวิชาโดยใช้ข้อสอบของมแม่ฟ้าหลวงมช สอบของมชเองมนเรศวรเขาก็ใช้อีกแบบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ทุกคนถูกกำหนดหรือว่าถูกขอความร่วมมือว่างั้นเถอะนะครับให้ใช้เก้าวิชาสามัญในการคัดเลือกในระบบรับตรงนะครับซึ่งมแม่ฟ้าหลวงปีนี้ใช้เก้าวิชาสามัญด้วยนะครับ ที่เรากำลังพูดถึงนี้นะครับจะเป็นการรับตรงแพทยศาสตร์และเป็นการรับตรง ทันตแพทยศาสตร์แยกอีกต่างหากอีกหนึ่งระยะเวลาและอีกหนึ่งเกณฑ์รับสมัครนะครับ ในกลุ่มวิทยาศาสตร์นะครับก็จะมี จี แพค
นอกจาก ภาชนะบรรจุหรือวัสดุที่จะต้องทำให้มันอายุการเก็บนานแล้วมันจะต้องแข็งแรงด้วยเพราะว่าผักผลไม้ บางอย่างมันต้องการเวลาเราส่งทางเรือเขาคิดกันต่อตารางเมตรใช่ไหมคะเขาไม่ได้คิดน้ำหนักเขาคิดต่อ
สำหรับหลักสูตรวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับวิทยาศาสตร์ชีวภาพเนี่ย พอนักศึกษาในพอเข้าไปเรียนนะครับในในในชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยปีที่หนึ่งปีที่สองนะครับเขาจะเรียนแผนการเรียนเขาจะเรียนเหมือนกันนะครับเรียนเหมือนกันแต่พอขึ้นชั้นปีที่สามหรือปีที่สี่นะครับเอ่อเขาต้องมีเขาจะมีวิชาให้ที่เป็นแบ่งเป็นสามกลุ่มวิชาเป็นสามกลุ่มแผนการเรียนนะครับมีกลุ่มแผนการเรียนที่เป็นกลุ่มวิชาเทคโนโลยี ชีวภาพนะครับกลุ่มวิชาที่เป็นจุลชีววิทยาและกลุ่มวิชา วิทยาศาสตร์ทางด้านพืชนะครับหรือ plant science นะครับซึ่งนักเอ่อมันก็จะมี list ของของรายวิชาที่อยู่ในแต่แต่ละ แต่ละแผนการเรียนซึ่งสมมุติว่านักศึกษาสนใจที่จะไปเรียนกลุ่ม เอ่อวิชา เทคโนโลยีชีวภาพนักศึกษาก็ไปช้อปปิ้งวิชาที่อยู่ใน ใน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 แผนการเรียนนี้มาเรียนได้นะ
ท่านนะครับ ก็ของอันนี้นะครับสำนักวิชาไอทีนะครับอาขออนุญาตยืนนะครับ นั่งนานนะครับปวดเอวนะครับ ก็นะครับก็ขอเริ่มของสำนักวิชาไอทีนะครับ จาก อันนี้ อ่านะครับสำนักวิชาไอทีเนี่ยเรามี หก สาขา นะครับ ซึ่งเยอะมากเลยแต่ อ่าผมการันตีครับ ผมจะพูดให้เร็วที่สุดนะครับ
นะครับจากของสาขาวิชากายภาพบำบัดนะครับและวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับซึ่งไปด้วยกันนะครับสองสาขานี้และกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือเป็นกลุ่มสาธารณสุขศาสตร์นะครับ กลุ่มสาธารณสุขศาสตร์จะมีทั้งหมดสามสาขาวิชาก็คือ สาธารณสุขศาสตร์ซึ่งจะได้วุฒิเป็นสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตนะครับกลุ่ม และก็กลุ่มอนามัยสิ่งแวดล้อมอันนี้จะได้วุฒิวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะครับแล้วก็อาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนะครับอันนี้จะได้วุฒิ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเช่นเดียวกันนะครับ แพทย์แผนจีนแน่นอนครับเขาก็ต้องกลับไปสู่สาขาวิชาชีพของเขาก็คือเป็นแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์แผนจีนนะครับกลุ่มที่สอง กลุ่ม กายภาพบำบัดแล้วก็วิทยาศาสตร์การกีฬา กายภาพบำบัดเขาก็จะกลับไปเป็นนักกายภาพบำบัดให้กับโรงพยาบาลนะครับส่วนวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพเขาก็จะสามารถเป็นโค้ชชิ่งนะครับเคยเห็นเวลานักวอลเลย์บอลได้ดูวอลเลย์บอลกันใช่ไหมครับเวิลด์กรังด์ปรีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโค้ชออสไม่สามารถทำงานคนเดียวได้
ฐานภาษาจีนหนึ่งปี เพราะฉะนั้นหลักสูตรห้าปีเรียนปรับพื้นฐานอีกหนึ่งปีจะเรียนเท่ากับหกปีเท่ากับแพทย์แต่วุฒิได้วุฒิแพทย์แพทย์จีนบัณฑิตนะฮะการแพทย์จีนบัณฑิตพอพอพานจอจานจุดบอใบไม้จุดพอจอบอแพทย์จีนบัณฑิตนะครับ
แล้วก็ปีที่หนึ่งปีศูนย์เนี่ยคือเขาจะเรียนปรับภาษาจีนนะครับหนึ่งปีปีที่หนึ่งถึงปีที่สี่เรียนที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับและปีสุดท้ายนะครับ
ครับ ต้องไปเรียนที่
เขาจะต้องไปเรียนที่จีนเท่านั้น
ตอนนี้เรามีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยกวางโจวและจะไปที่เซี่ยเหมินนะครับเหมือนที่ที่เราไปตอน summer camp ตอนนี้ในสามสำนักวิชานี้ทราบว่ามีโควต้าพิเศษเดี๋ยวอีกขอสักห้านาทีนะครับอาจารย์ทางวิทยาศาสตร์อาจารย์ไพพลเชิญเลยครับว่าเอออาจารย์มีโควต้าพิเศษอะไรนะที่ที่เตรียมจะรับสมัคร
ก็จะขอประชาสัมพันธ์โควต้าพิเศษของสำนักวิชาวิทยาศาสตร์หน่อยนะครับ อาจารย์ทุกคนมี
ส่วนใหญ่เด็กก็จะได้เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีนะคะนักวิชาการการเงินแล้วก็การบัญชีค่ะ ส่วนสาขาที่สองนะคะสาขาเศรษฐศาสตร์ก็จะต้องมีความรู้นะคะที่เราเรียนก็จะเป็นมีความรู้มีความเข้าใจนะคะกลไกในการทำงานระบบเศรษฐศาสตร์นะคะมีการวิเคราะห์ตัวเลขแล้วก็สามารถนะคะ ดูนโยบายต่างๆได้นะคะ เส้นทางอาชีพนะคะที่จบ
สาขานี้จะเป็นสำหรับเฉพาะน้องๆชาวต่างชาติที่มาเรียนภาษาไทยที่มอแม่ฟ้าหลวงของเรานะคะ และที่สำคัญค่ะ นอกจากระดับปริญญาตรีเรายังมีระดับโทกับเอกด้วยเผื่อว่าคุณครูหลายท่านสนใจนะคะเรียนอีกปริญญาหนึ่งเรามีสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการพัฒนาวิชาชีพค่ะ English for Professional Development ซึ่งเป็นหลักสูตรวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เผื่อว่าสนใจนะคะ การเข้าเรียนในสาขานี้ทำให้เปิดโอกาสในการรู้จักคนนะคะ รู้จักเพื่อนจากต่างๆ หลายๆ สาขาวิชาโดยมีวัตถุประสงค์เดียวกันคือการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการพัฒนาวิชาชีพนะคะ
ไม่ได้แยกอะไร เนื่องจากวิชาเหล่านี้เนี่ย เรามีองค์กรวิชาชีพควบคุม ต้องเรียนก่อนนะครับ หลักสูตรของเราเนี่ยนอกจากต้องถูกตามสกอแล้ว เราต้องปรับเข้ากับสภาวิชาชีพต่างๆ เช่น สำนักอบรมศึกษาเนติบัณฑิตสภา ซึ่งผู้ที่มีความประสงค์จะศึกษาต่อในการเข้าสู่วิชาชีพทางด้านอัยการศาลต้องผ่านกระบวนการนี้
จริงๆแล้วสำนักวิชาจีนวิทยานะครับ อย่างที่เมื่อเช้านี้ได้บอกไปก็คือว่าสำนักก็คือคณะ ที่อื่นเนี่ยสาขาวิชาที่เกี่ยวกับภาษาจีนเนี่ย อาจจะเป็นแค่สาขา มีอยู่ไม่กี่มหาลัยในเมืองไทยนะครับ ที่ภาษาจีนเนี่ยจะเป็นคณะหรือเป็นสำนักวิชานะครับ อย่างที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับผม แล้วก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำในส่วนของสำนัก แล้วก็เหตุผลว่าทำไม นักเรียนในปัจจุบันนี้ควรที่จะเรียนในสาขาวิชาที่เกี่ยวกับจีนนะครับผมก็ในส่วนของสำนักวิชานะครับก็คือมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Sinology นะครับซึ่ง Sino เนี่ยมันก็คือมีความหมายว่า China นะครับผมแต่คือมันเป็นรากศัพท์นิดนึงดังนั้นคน อย่างคนไทยอย่างพวกเราก็เลยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับซึ่ง ครับจะประกอบไปด้วย
สามารถสมัครออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ และสอบคัดเลือกตามเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนด ตลอดระยะเวลาแห่งการบุกเบิกและสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้บ่มเพาะนักศึกษา และผลิตบัณฑิตที่มีความรอบรู้ ทางด้านภาษาและเทคโนโลยีสารสนเทศ สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการประกอบอาชีพด้วยภูมิปัญญาและภูมิธรรม มีความคิดริเริ่มที่จะพัฒนาตนเอง และสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับสังคม ตลอดจนเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ คุณธรรม และจริยธรรม สามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข
อุ้ยมันบันทึกไอ้นี่ครับอาจารย์
เอาไม่ได้อ๋อใช่อ๋อตั้งโมไว้ อ๋อเล่นเล่น